แต่ถ้าพายทีมก็ออนละ ทีมกับเองจะมาดูพี่ตลอดอะ ไอทีมไม่ค่อยดูหรอกมาเลยมันเชื่อฟังพี่มากมันไม่ดู stream เลยมันพอขึ้น stream ปุ๊บมันเด้งเร่งเข้าเกมมาเลย พอเคยบอกมันไม่ต้องไปดูมาเลยช้าเสียเวลา
ผมโหลดทรัพยากรยังไม่เสร็จเลย
เอา
เหลือต้องพันกว่า
พี่ยังไม่เห็นโหลดเลย มันโหลดตรงไหนอะ
ผมต้องโหลด
อ๋อนี่เหรอ เฮ้ยพี่ไม่ได้โหลดเลยนะ
ข้างบนที่มันอยู่ข้างๆรูปถ้วยอะ
ทรัพยากรวินเทจ มันมีสองอันใช่ไหมไอ้ทรัพยากรอะ
สามอันดีทรัพยากรอะ
ไหนอีกวะ
มีทรัพยากรส่งท้ายทรัพยากรคลาสสิกแล้วก็ทรัพยากรอะไรอีกอันหนึ่ง
เออทรัพยากรนี่อะไรอันแรกอะไร สุดเท่รางวัลจะดาวน์โหลด
แต่ถ้าเราไม่โหลดเวลาเล่นมันก็มันค้างๆมันเน็ตไม่ดีอะ
เหรอ อ๋อเดี๋ยวโหลดดู
ถ้าเราโหลดทุกอย่างมันก็ลื่น
เหรอ เฮ้ยจริงดิ